สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นเอ่อ Fennik นะครับ ในตำแหน่ง carry นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank con ประมาณ กี่ดาววะยี่สิบหกดาวนะครับ แพ้ชนะรัวๆเลยครับ บางทีก็แพ้เยอะนะ บางทีก็ชนะเยอะนะครับสลับกันไปเนาะผมก็งงเหมือนกัน เกมนี้เอลสุไปไหนเอ่ย ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกม ร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม rate ราคาสุดคุ้มนะครับผมก็จะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey นะครับผมก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับผมแล้วก็รางวัลสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ คูปองนะครับผมเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือ add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับผมก็ไปเติมกันเยอะๆนะ น้อง Fuyu จัดกิจกรรมฉลองการร่วมมือกันของ ROV นะครับ แล้วก็มหาเวทผนึกมารให้ชาว ROV ทุกท่านนะครับผม ถ้าใครสนใจเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม รายละเอียดก็อยู่ในใต้คลิปเลยนะครับผม ของรางวัลก็จะเป็นเอ่อโมเดลนะครับผม ตัวละครมหาเวทผนึกมารนะครับ ถ้าใครสนใจก็รีบไปเข้าร่วมกันเยอะๆนะครับ ก่อนหมดเขตนะครับผม อุ้ยผมอาจจะเดินสายแต่ว่าไม่ได้เนาะแก๊กมันอยู่ตรงนี้ละ โรมเราก็เล่นกับแก๊กแล้วตอนนี้ ก็ชนกับเอลสูค่อนข้างบ่อยแล้วผม หยิบ Fennik ชนกับเอลสูบ่อยมาก มันก็ยิงคมดีนะ แต่ว่ามันก็ติด wave creep อะ อ้าวเดี๋ยวมาป่าเหรอ แล้ว mage ไปไหนวะ โอ้โห mage ไปล่าง ฝั่งตรงข้าม damage poke ค่อนข้างไกลเลยนะครับ อุ้ยแต่เอาได้ข้างล่างสวยอยู่ ช็อตนี้ ต้องไปเคลียร์บนนะครับ เสีย wave creep โอ้ได้ตัวเดียวปะเนี่ย ไม่ทันวะ โอ้ไม่ทัน โอเค mage มัน flick ไปแล้วใช่ไหม อุ้ย เฮ้ย โลกโลกมันโลกมันโลกมันโลก มันโลกวะ มันกอได้นะเพื่อน เอลสุไอ้นี่ละ เอลสุเข้ากลางละ ผมจะสี่แล้วนะครับ โอเคสไลด์หนอนไปหนึ่งที กลับดีกว่าทิ้งทิ้งทิ้งบนแม่งเลย <laughs> ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวตาย เราไม่เสี่ยงดีกว่าอุตส่าห์ได้แก๊กมาแล้วนะครับ เกมนี้ผมบอกโบกโบเคนนะฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้น เกมนี้โชคดีที่เป็นเรียวม้าป่าเรียวม้าป่าด้วย มันไม่ได้เป็น assassin ธรรมชาติเนาะแต่ถ้ามันเกิดก็แรงอะ แต่ถ้าเรียวม้าไม่ถึงไม่ถึงก็จบเหมือนกันนะผมว่า อยากเทรดกับเอลสูตรงๆจัดเลยแต่มันเล่นระยะค่อนข้างไกลเลย ตังมันแม่งแบบเยอะจัดอะ เข้ากลางอ่ะ เฮ้ยแต่ก็น่าน่าเล่นมาก เสียดายว่ะ ไปไหนกันหมดปะเนี่ย อืม เดินใส่แม่งเลยไหม โอ้โหแม่งเอาจริงนะเลือดแม่งช่วยไว้ไม่งั้นตายผมบอกเลยเมื่อกี้เนี่ย ก้อนเลือดหลังป้อมช่วยไว้นะ ดีนะผมตัวนันติดักค่อนข้างสวยเลยนะแม่งโชคมันโชคดีเกินวะเอาจริงๆนะ เฮ้ย ระแวงระแวงอิลูเมียระแวงจริงๆมันโลไปแล้วเพื่อน ไอ้มีคนขึ้นวะ อุ้ยสวยจัดเอ้ยแก๊กมาถอยก่อน เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมามา เอาสวยดีช็อตนี้ มีคนขึ้นมาเนาะ อิลูเมีย ไม่ใช่อิลูเมียมันชื่ออะไรอ่ะเอาแก๊กก่อน โอ้โหเรียบร้อยโดนดูสองอืมเรียบร้อยครับ แห้ง ว่าแก๊กแม่งมีดึงแน่เดี๋ยวว่าดูทรงนี้ หลบไว้น้องเอวหวานไว้น้อง เคลียร์บนนิดนึงนะครับ กลางไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว โอ้เมื่อกี้แม่งแก๊กก็ดีปัญหาจัดเลยดูดสองเลยนะครับ จะได้บนก็ไม่ได้สักทีนะ เห็นแก๊กมันหลุดเดี่ยวโรนัลโด เราก็คิดว่าเราจะนึกคิดว่าจะเอาได้ เคลียร์คลิปไม่หมดตายนะ ตาย โอมหนีนะน้อง ได้ไหม โอเค น่าจะได้แหละ โอเค สวยอยู่ สวยอยู่ เอลสูมันก็ยิงคมนะครับ แต่ก็อย่างว่าเนาะ <laughs> แต่ก็อย่างว่าเนาะ ก็แค่ยิงคม ก็แค่ ก็แค่ยิงคม ก็แค่นั้นเอง คมจริง ยอม ยอมรับว่าคม ก็แค่คม ก็แค่นั้น ได้ล่างไหมอ่ะ กลางอ่ะ จังหวะนี้สิบโลครับ จังหวะนี้ยังไง เต่าต่อตัวแตก ไอ้แก๊กแม่งรอดอีกแล้วนะ อ่ะเรียบร้อยโดนต่อยพุงแตกตาย เสียบนนะ แต่ว่าเอากลางดีกว่า สองป้อมเลยปะล่ะ ฝืนไปปะวะ คงไม่ฝืนหรอก โอเค ตายอยู่ ตายอยู่ ต่อดีกว่า ไอ้ดาร์กจะขึ้นเอาได้นะ โอ้โห แล้วผมฝืดจัดเลย ได้อยู่นะเนี่ย ว่าเราเสียกลางไปแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้แก๊กไหมอ่ะ แก๊กน่าจะหมดแล้วนะผมว่า โอเค สิบ สิบรับค่อนข้างสวย เดี๋ยวก่อนข้างล่าง เดี๋ยวก่อนนะ มัวแต่จะมารับกลางไหมฮะ ปิดได้ไหมเนี่ย โอ้ทีเดียวเองเพื่อน โอ้รอดไปได้ไงวะน่ะ อ้าวเฮ้ยเร็วมาแล้วเร็วมาไปอยู่ข้างบนเหรอ เอาสวยที่ช็อตนี้ เฮ้ยสั่งดิ แม่งเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย ไอ้เหี้ยคลิปไม่ดันวะ จบไม่ได้เนี่ย ชิบหายจบไม่ได้ด้วยถอยก่อนคลิปหมดคลิปหมด ไอ้แก๊กนี่ปัญหาจัดเลยนะครับ ตัวแม่งแบบสะทุนนะผมบอกตรงๆนะตัวแบบสุดๆแล้วผมเอาจริงๆนะไอ้แก๊กเนี่ย ทุกทุกแรงจริงๆนะ ตัวแม่งน่ากลัวจัดอะ ตัวแม่งแบบจิตวิทยาจัดอะ คือมันดึงไม่โดนแม่งดึงไม่โดนแม่งก็น่ากลัวเอาจริงนะ เอ้ยไม่ต้องรีบก็ได้นะรอ dark ก็ได้นะ wave wave ล่างก็โอเคอยู่ wave บนก็โอเคอยู่ เกมนี้นาคอสเกิดด้วยนะครับกลางเก้าพัน เป็นอะไรที่ค่อนข้างดี โชคดีนะที่ที่แบบแก๊กกับแก๊กกับอะไรวะ แก๊กกับยูเอมัน combo ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จริงๆรอเอา dark ได้แล้วเนี่ย โอ้ได้ช็อตนี้สวยเล่นเล่นได้เนี่ย เฮ้ยผมจะตายวะ เอา dark ไหม เอา dark ไหมเพื่อน โอเคได้ล่างอยู่ สวยครับผม เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะค่อยๆปล่อยข้างบนก็ได้ เกมนี้ออกตีไกลมาดีกว่าวะมอร์นิ่งสตาร์ไม่ออกละ เดี๋ยวดูก่อนออกหรือเปล่าอาจออกชิ้นสุดท้ายไม่แน่กระต่ายเกิดเดี๋ยวรอดูนิดนึงออกตีไกลมาดีกว่า จะได้อยู่ในระยะปลอดภัย อ้าวเฮ้ยน่าเล่นนะเนี่ย อุ้ยชิบหายละ ไม่ได้ปะโอ้โห เฮ้ยแล้วผมแม่งดื้อดื้อซิปจัดเลยอะ เอ้ยแล้วผมแล้วผมดื้อซิปจัดเลยเอาดี อุ๊ย ขอโทษ ตื่นเต้นนิดนึง เรียบร้อย โดนต่อยตาย คือแบบมันดื้อจัดๆเลยอะผมอะ ชิบหายแล้วต้อง ต้องเชื่อใจจริงๆซิปเขา save เราได้นะ เฮ้ย ใจเย็นก่อน เดี๋ยวแผนพังนะเพื่อน ค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ รอรอก็ได้ มันยากอยู่นะ ใจเย็นนะ เอาจริง ไอเดอะแฟตนะ ไม่ไปไม่ไปทำเลน บนยาวเลยเพื่อน ดาร์กจะขึ้นแล้ว ต้องต้องบนยาว ออกสวยนะช็อตนี้ เฮ้ยเฮ้ยมีคนดูหลังคนเลยดิ โอเค สวยอยู่ ดีนะตีไกลมาพอดีนะ จบได้แล้วเนี่ย สิบวิมิติ เก็บเก็บผักไว้ก็ได้นะ เก็บสะบัดไว้ ออกห่างนิดหนึ่งครับ จบได้แล้วเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เอ่อ Fennik นะครับ ในตำแหน่ง carry เนาะ เกมนี้ก็เล่นค่อนข้างง่ายอยู่นะ แต่ก็จริงๆมันก็แอบแอบกลัวแก๊กอยู่อะ โห เมื่อกี้แม่งเกือบแพ้แล้วนะ เรียวมาแม่งไปดันบนนะครับ เอ่อ เดอะแฟตไม่ได้ไปเคลียร์เลนนะ เดอะแฟตจะมาบวกด้วยนะครับ เกือบแย่แล้วนะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Fennik นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ผมแนะนำให้ไปไต่ rank ได้เลยนะครับสำหรับ Fennik เนาะ ตัวค่อนข้างเก่งเลยนะครับใน patch นี้ เก่ง เก่งเกือบโกงเลยนะ ป่าบางตัวเนี่ยล้วงผ้าเดี๋ยวโดนมันสวนตายเลยนะครับ ใครเป็นสายโซโล่นะอยากจะเล่นในตำแหน่ง carry ปัดเอลสุทิ้งออกไปก่อนเลยนะครับ นะครับ ถ้าถ้าแวนโดนแบนก็ตัวเลือกที่สองคงจะเป็น Fennik นี่แหละ ก็เลือกมาเลยนะครับผม แต่ถ้าเจอผมอย่าแย่ง Fennik ผมนะ ผมผมผมจะเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย